สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องสังคมเมืองและสังคมชนบทครับคำอธิบายรายวิชา เนื้อหาต่อไปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคมไทยในยุคดิจิทัล ระดับปวส.1 เพื่อให้ได้ศึกษาหาความรู้ในเรื่องสังคมไทยในปัจจุบัน และได้ศึกษาอย่างเข้าใจเพื่อเป็นประโยชน์กับการเรียน ผู้จัดทำหวังว่าการนำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้อ่านหรือนักเรียนนักศึกษา ที่กำลังหาข้อมูลเรื่องนี้อยู่ หากมีข้อแนะนำหรือข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้และขออภัยมาณที่นี้ด้วย รายชื่อผู้จัดทำ นายพิสิฐ อ๊อดทอง ผู้เรียบเรียงข้อมูล นางสาววันวิสา สิงห์สวัสดิ์ ผู้ตัดต่อวิดีโอ นายพงศ์ชนะ บุตรแสง ผู้เรียบเรียงข้อมูล นายขจร ผ่านศรีมหามาศ ผู้ตัดต่อวิดีโอ นายธนิก จ้ามา ผู้เรียบเรียงข้อมูล หัวข้อนำเสนอ
1. ลักษณะของสังคมเมืองปัจจุบันและอดีต 2. ลักษณะของสังคมชนบทปัจจุบันและอดีต 3. โครงสร้างของสังคมไทยในปัจจุบันและอดีต สังคมเมืองคืออะไร สังคมเมืองหมายถึงชุมชนหรือกลุ่มคนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองหรือเขตเมือง มีลักษณะเด่นคือ ความหนาแน่นของประชากร การใช้ชีวิตที่มีความเร่งรีบ และการมีกิจกรรมเศรษฐกิจและสังคมที่หลากหลาย สังคมเมืองมักจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี เช่น ถนน ระบบขนส่งสาธารณะ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่รองรับการอยู่อาศัยและการทำงานของประชากรในเมือง
ทักษะของสังคมเมืองปัจจุบัน ประชากรหนาแน่น การดำรงชีวิตเร่งรีบ คนเมืองมักจะมีวิถีชีวิตที่รวดเร็ว แข่งขันกับเวลา เช่น การเดินทาง การทำงาน การทำงานแข่งกับเวลาดันจากเป้าหมายเทคโนโลยี คนมีความเครียดจากการทำงานและการใช้ชีวิตในเมือง การเข้าถึงบริการและมีโอกาสที่ดีกว่า มีทั้งความเจริญ เช่น ห้าง โรงเรียน โรงพยาบาล มีการเรียนดี โรงพยาบาลทันสมัย มหาวิทยาลัยชั้นนำ มีโอกาสทางธุรกิจ การงาน และการพัฒนาอาชีพมากกว่าชนบท อาชีพหลากหลายเฉพาะทางแต่ละความสัมพันธ์ระหว่างคนแบบห่างเหิน มีงานหลายประเภท เช่น วิศวกร นักการตลาด โปรแกรมเมอร์ มักจะทำให้บริษัทหรือองค์กรไม่ได้ทำเกษตรกรรมเหมือนในชนบท คนอาจจะอยู่ใกล้กันแต่ไม่รู้จักกัน เพราะต่างคนต่างใช้ชีวิต ไม่สนิทเหมือน สังคมชนบท
การปกครองของสังคมเมืองในปัจจุบัน การปกครองของสังคมเมืองมักจะมีความซับซ้อนและหลากหลาย โดยทั่วไปจะมีการแบ่งออกเป็นหลายระดับและหลายหน่วยงาน 1. รัฐบาลท้องถิ่น มีหน้าที่ในการบริหารจัดการเมืองและให้บริการประชาชน เช่น การจัดการขยะ และการดูแลความปลอดภัย 2. เทศบาลหรือเมือง มีหน้าที่ในการบริหารจัดการเมืองและให้บริการประชาชน เช่น การจัดการถนน 3. หน่วยงานราชการ มีหน้าที่ในการให้บริการประชาชน เช่น การดูแลสุขภาพ 4. องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร มีหน้าที่ในการช่วยเหลือและสนับสนุนประชาชน เช่น การดูแลเด็กและเยาวชน โครงสร้างของสังคมเมืองปัจจุบัน โครงสร้างของสังคมเมืองในปัจจุบันมีความซับซ้อนและหลากหลาย โดยสามารถแบ่งออกเป็นหลายส่วน ได้แก่ 1. ประชากร ประชากรในเมืองมีความหลากหลายทั้งด้านอายุ เพศ อาชีพ และวัฒนธรรม 2. เศรษฐกิจ เศรษฐกิจในเมืองมีความหลากหลาย โดยมีภาคธุรกิจ การบริการ การอุตสาหกรรม และการค้า 3. โครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานในเมือง เช่น ถนน ระบบขนส่งสาธารณะ สาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ 4. การปกครอง การปกครองในเมืองมีความซับซ้อน โดยมีรัฐบาลท้องถิ่น เทศบาล และหน่วยงานราชการต่างๆ การปกครองของสังคมเมืองในอดีต 1. นครรัฐ ในอดีต เมืองมักจะพัฒนาเป็นนครรัฐซึ่งมีการปกครองตนเอง 2. กษัตริย์ จักรพรรดิ เมืองหลาย ๆ แห่ง การปกครองจะอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์หรือจักรพรรดิ 3. สภา ชนชั้นสูง เมืองจะถูกปกครองโดยกลุ่มบุคคลที่มาจากชนชั้นสูง ผู้มั่งคั่ง หรือผู้ที่มีอิทธิพล ซึ่งรวมตัวกันเป็นสภา 4. การปกครองแบบประชาธิปไตยยุคแรก เริ่มมีการเปิดโอกาสให้พลเมืองมีส่วนร่วมในการปกครอง โครงสร้างของสังคมเมืองในอดีต ในอดีตสังคมเมืองมีโครงสร้างที่ชัดเจน และมักจะถูกจัดระเบียบตามลำดับชั้นทางสังคมและเศรษฐกิจ โดยมีลักษณะเด่นดังนี้ 1. ชนชั้นปกครองชั้นสูง เป็นกลุ่มคนที่จะอาศัยในตัวเมืองหรือในที่ที่ปลอดภัย เช่น กษัตริย์ ขุนนาง หรือผู้นำศาล 2. ชนชั้นกลาง ในเมืองมีการค้าขายจึงทำให้เกิดชนชั้นกลางขึ้น เช่น พ่อค้า ช่างฝีมือ นักวิชาชีพ 3. ชนชั้นล่าง เป็นกลุ่มคนที่จะอยู่บริเวณรอบเมือง มีสภาพความเป็นอยู่ไม่ดีนัก เช่น แรงงาน เกษตรกร ผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน
ลักษณะของสังคมชนบท 1. ขนาดของชุมชนเล็ก ประชากรมีจำนวนไม่มาก คนในชุมชนมักรู้จักกัน และมีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิด 2. วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณียังคงอยู่ ชุมชนชนบทยังคงยึดมั่นในขนบธรรมเนียมดั้งเดิม พิธีกรรม และความเชื่อท้องถิ่น 3. ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนแน่นแฟ้น มีลักษณะของความร่วมมือเกื้อกูล เช่น การลงแขก การช่วยงานบุญ 4. การเข้าถึงบริการพื้นฐานมีจำกัด เช่น การศึกษา สาธารณสุข หรือโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ อาจยังไม่ทั่วถึงเท่าสังคมเมือง 5. การเปลี่ยนแปลงช้า เพราะมีความยึดถือวัฒนธรรมและระบบความเชื่อดั้งเดิมเป็นหลัก ชนบทในอดีตและปัจจุบัน อดีต สังคมชนบทมีลักษณะเป็นแบบพึ่งพาตนเองสูง การผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือนเป็นหลัก มีเศรษฐกิจแบบยังชีพ พึ่งพาการเกษตรเป็นสำคัญ ชาวบ้านมีความผูกพันใกล้ชิด มีระบบเครือญาติที่แน่นแฟ้น และมีความร่วมมือกันในชุมชนสูง ปัจจุบันสังคมชนบทกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากการเข้ามาของระบบเศรษฐกิจตลาด ทำให้การผลิตเพื่อขายมีบทบาทมากขึ้น เกษตรกรหันไปปลูกผักเชิงเดี่ยวเพื่อส่งออกส่งผลให้เกิดการใช้เทคโนโลยีและสารเคมีมากขึ้น ลักษณะของสังคมชนบทอดีต การพึ่งพาอาศัยกัน ผู้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและพึ่งพาอาศัยกัน 2. เกษตรกรรมเป็นหลัก อาชีพคือการปลูกผัก โดยทำนา และเลี้ยงสัตว์ 3. การปกครองแบบผู้นำท้องถิ่น มีผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเป็นผู้นำชุมชน มีบทบาทสำคัญในการไกล่เกลี่ยข้อพิพากษาและประสานงานกับทางการ ลักษณะสังคมชนบทในปัจจุบัน 1. โครงสร้างสังคม ยังมีความสัมพันธ์แบบเครือญาติและชุมชนที่เหนียวแน่น แต่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากสังคมเกษตรกรรมดั้งเดิม 2. อาชีพหลักยังคงพึ่งพาการเกษตรเป็นหลัก ทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ แต่อาจจะเจอราคาที่ไม่แน่นอนกับสภาพอากาศ โครงสร้างพื้นฐาน ถนน ไฟฟ้า น้ำประปา มีการพัฒนาที่ดีขึ้น ต่างระหว่างสังคมไทยในอดีตและปัจจุบัน อดีตสังคมไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากตามกาลเวลา ทั้งในด้านวิถีชีวิต ความเชื่อ ค่านิยม และโครงสร้างทางสังคม โดยสามารถสรุปข้อแตกต่างที่สำคัญระหว่างสังคมไทยในอดีตและปัจจุบันมีดังนี้ค่ะ สังคมส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในชนบท มีชุมชนขนาดเล็กที่พึ่งพากัน การคมนาคม การเดินทางลำบาก อาศัยการเดินเท้า เรือ หรือเกวียน สิ่งของเครื่องใช้ สิ่งของที่ผลิตจากธรรมชาติหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ปัจจุบันสังคมมีการอพยพเข้าสู่เมืองมากขึ้น ทำให้เกิดสังคมเมืองขนาดใหญ่ การคมนาคมสะดวกสบายมากขึ้น มีรถยนต์ รถไฟฟ้า และเครื่องบิน สิ่งของเครื่องใช้ ใช้เทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สรุป สังคมเมืองและสังคมชนบทในอดีตและปัจจุบัน สังคมคือกลุ่มคนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ร่วมกันและมีความสัมพันธ์กัน มีการจัดระเบียบทางสังคมโดยมีวัฒนธรรม ประเพณี และค่านิยมที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไป สังคมเมืองในอดีตและปัจจุบันมีความแตกต่างกันดังนี้ สังคมเมืองในอดีต มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติและชุมชน มีชีวิตที่เรียบง่าย มีความสัมพันธ์ที่ดี สังคมเมืองปัจจุบันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ และมีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารที่ทันสมัย สรุป สังคมเมืองในอดีตมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติและชุมชน สังคมเมืองปัจจุบันมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมาย สังคมชนบทในอดีตและปัจจุบันมีความแตกต่างกันดังนี้ สังคมชนบทในอดีตมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติและชุมชน สังคมชนบทปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี สรุป สังคมชนบทในอดีตมีความเรียบง่ายและความสัมพันธ์ที่ดี สังคมชนบทในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงและความทันสมัยมากขึ้นค่ะ